Araya my TV นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น อะไรนะ Pixel Paint นะคะ Pixel Paint วันนี้เราจะมาเล่นเป็นจิตรกรกัน งั้นเราเริ่มกันเลย เย้ อย่างนี้ละกัน วาดคล้ายๆกับจ่าเฉยเลย ปึ๊บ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  ดูตรงนี้ออกนิดนึง โอเค หลังจากนั้นเราก็วาด มือขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มันมือหรืออะไรเนี่ย ไม่เป็นไร เราไม่เคยวาดทหาร แต่เราเคยรู้จักทหาร เอ๊ะ ตลกไหมล่ะ คลายเครียดหน่อย ต่อไป ทำไมมือเราวาดเหมือนปลาหมึกเลยเนี่ย ทหาร ทหาร ทหารที่หารกล้า เฮ้ย อ้าว วาดอะไรผิดอีกเนี่ย ให้ตายเถอะ ฉันเกลียดแกเจ้าทหาร โอเค ฟึบ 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 เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ วาดหัวโล้นๆ แล้วก็วาดหมวก นี่มัน เราก็ต้องทาสี เขียวอ่อนไปก่อน ชิบชิบชิบหลังจากนั้นก็ ทาสีดำตรงนี้ เพราะตรงนี้มีหัวโล้น หลังจากนั้นก็ให้เราทาสีเขียวเข้ม ตรงนี้ ฟืบ ฟืบ ในเมื่อเรามีจ่าเฉย เราก็ต้องทำให้มี ทหารเฉย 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 ฟืบฟืบฟืบ เย่ เย่ เราจะเล่นแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่า ช่างหัวมันเถอะ ก็เพราะ ก็บอกช่างหัวมันแล้วทำไมพูดจะมาเงย โอเค ต่อจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวยัง นี่ไง อ้า no อ้า ช่างหัวมันเถอะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ วาดตา ที่ห้าวหาญ ต้องคิ้วเข้มหน่อย พร้อมรับคำสั่งแล้วครับท่าน หน้าหมวดคิ้วเข้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส นิดหนึ่ง โอ้โห เห็นไหมคนอื่นเขายังยิ้มได้ทำไมเราจึงยิ้มไม่ได้ อะ ยังวาดไม่เสร็จเลยลืมดูเวลาเราเลือกให้ใครดีให้คนนู้นดีกว่า พอดูได้พอดูได้ พอดูได้นะ ทำไมสิ บ้องแบวหน้าดี ว้าวคนเลือกให้เราเย้เย้เราชนะแน่นอนฟันธงได้เลยครับผมว่าสวยที่สุดแล้วครับฮ่าฮ่าฮ่า นี่คนนี้ข้างๆเรานะเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย K K K อะไรเนี่ย K K K นะ ทำไมเราแพ้ ไม่นะ <laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้า ลาก่อน